สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งสองนะครับขอโทษทีนะครับ ทั้งแปดตัวนะครับ อ่านะครับทั้งแปดตัวนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับให้มีแค่ ศูนย์บาทพอนะครับก่อนที่เราจะรับชมนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับคนละหนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสี่สี่สี่ สี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกใช้งานได้เจ็ดวันนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสี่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 เหลี่ยมนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่สองดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน หนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกนะครับใช้งานได้เจ็ดวันไม่ลดสปีดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน หนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวที่สามนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน หนึ่งหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับตัวที่สี่นะครับให้เรากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับตัวที่ห้าดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน อ่าสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวที่หกนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน สามารถโทรฟรีได้ด้วยนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน ห้าห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวที่แปดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน ห้าจิกนะครับ ใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือนะครับทั้งหมดอ่า โปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมด แปดตัวแปดรหัสนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็ อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง ชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ